บรรยากาศเดนมาร์กนะคะ มาเจอความหนาวต่อค่ะสมศรี ฝนตกอากาศหนาวเว้ย รอแท็กซี่นะคะรอแท็กซี่
You want me to go buy something in
What do you want?
in
I don't want nothing now. มาถึงบ้านละตะไคร้ นี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร ขานะคะขา เงาะ เงาะเจ้า ใบมะกรูด มาเนี่ยมาจากโรงแรมนะคะโรงแรมโรงแรม ขนุนอบแห้ง ไม่ได้ขนมไปแห้งไปย่างไส้ ไส้อะไรไส้อั่วเหรอ เอามาไม่เยอะนะคะเพราะเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะคะ อีกไม่นานเราก็จะไปรองเท้า รองเท้าบน ปลาขึ้นมาใหญ่ โอ้ ใช้ของใช้ของใช้ของเรา มีอะไรเอ่ย นี่ก็เป็นแต่กับข้าวนะคะ น้ำปูแล้วก็อย่างนี้สตอ อันนี้พริกป่นค่ะ มีเยอะแยะเลยเห็นไหมเดี๋ยวก่อน เอานี่ให้เรียบร้อย มาดูว่าสมศรีได้อะไรมามั่ง น้ำปรูมันซื้อมาฝากนะ มะขามยายให้มานะ แล้วก็อย่างนี้ มะม่วงแผ่น กะปิชูรส โอ้สารพัดสารเพ ของสด มีพริกแล้วก็มีอย่างนี้สตอนะคะ หมูแดดเดียว มีมะม่วงด้วยนะมะม่วง น้ำพริกแมงดาเจ้า อันนี้ของสดจะไปใส่ตู้เย็นกันเนาะ ได้มาหลายอย่างเลย ได้ปลาส้มมาด้วยนะคะ ปลาส้มมาตัวเจ้า แล้วก็ได้จิ้นส้มมาด้วยนี่จิ้นส้มเป็นห่อซื้อมา ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะเก็บของใส่ตู้เย็นก่อนนะคะ